อันนี้เป็นด้วงกว่างของเรานะครับ ที่ว่า ได้จับมานะครับ แล้วก็เอามาใส่ในตะกร้าไว้นะครับ พอดีผม จะลอง ขยายพันธุ์ดูนะครับ แล้วก็ จะดูว่าลูก เขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ เขาเห็นว่าจับมาได้หลายวันแล้วนะครับ ก็ มีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ ก็ตัวเมียมีตัวใหญ่ใหญ่ๆก็มีครับ ตัวผู้ส่วนมากจะเป็น เขาเล็กนะครับ เขาสั้น ตัวผู้จะเป็นเขาสั้นนะครับ ตัวผู้เขา ตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าเขาก็นะครับ เขาก็ไม่ได้ใหญ่ตามตัวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ครับ เขาก็ไม่ได้ใหญ่ตามตัว นะครับ แต่อันนี้เขากินอ้อยนะครับ เขากินอ้อย เดี๋ยวผมจะ ย้ายตัวเมียออกใส่โหล ใส่ภาชนะนะครับ ที่ว่ามีดินมีอะไรนะครับ เขาจะได้ ลงขุดดินลงไปไข่ได้นะครับ ตอนนี้กำลังหาอยู่นะครับ อย่างตัวนี้เขากำลังผสม กันอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวตัวไหนผสมมาแล้วผมก็ จะคัดออกเลยนะครับ ไม่รู้ว่า เป็นอยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับ พอดี ว่าได้มาเยอะ ขนาดไหนนะครับ ก็จะมีแต่พวกเขาสั้นๆนะครับ อย่างนี้ครับ อย่างตัวนี้เขายาวนะครับ เนี่ยเขายาวมันก็จะมีตัวนี้แล้วก็ตัวข้างล่างที่เขาโผล่ออกมานะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ มันจะไม่ใหญ่มาก เขาก็จะไม่ใหญ่มาก นะครับ เดี๋ยว ผม จะไปหา ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็เอามาผสมกับ นะครับ เปลือกอ้อยนะครับ ที่เขาแม่พ่อเขากินเหลือนี่ครับ แล้วก็ จะผสมดิน